สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็อยู่กับช่อง KunK Channel วู้ฮู้ ตบมือหน่อยครับ อ้าวไม่มีใครตบมือเลยเฮ้ยช่างมันเถอะ วันนี้ก็อยากโดนแรงกระปะทะหน่อยครับวันนี้ ก็อยากโดนกระสุนเขาปาก วันนี้ก็มาเล่นหมด ซี วี ซี ต่อจากคลิปเมื่อวานนะครับ ที่จริงนะผมจะลงตั้งแต่เมื่อวานนะแต่มันลงมาลงวันนี้นะครับผมลืม <laughs> ขอกราบขออภัยกันด้วยนะครับก็ ไปรับชมกันเลยครับ วันนี้ก็ไปเหมือนเดิมครับเหมือนเมื่อวานเลย ก็ไม่ได้เปลี่ยนหรอกครับ ส่วนมากก็ใส่วีไม่มีอะไรเติม <laughs> นี่กูจะลามาทำไม เมื่อกี้นี่เราก็มาอยู่ในเกมแหละ รอเลยครับ ก็เจ็บตักมา อ้าว นี่เดี๋ยว ยู เอ็ม พี แต่ ยู เอ็ม พี สอง มัน ยู เอ็ม พี สองเมื่อไหร่นะ ช่วงนี้เขาก็แจกโมโค ไอชั่วคราวนะครับเนี่ยก็ไม่รู้เป็นอะไรกับ จี เอ็ม นะ เพื่อนพูดอะไรวะเบอร์สาม ชื่อข้าวเออแล้วจะบอกทำไมชื่อข้าว วิ่งใส่อย่างเดียวเลยเดี๋ยวนี้ อ้าวรู้สึกว่าจะมีมันบุกมาด้านนู้นเว้ย เอ้ยพวกนี้มันชอบบุก นี่ ถอดไปนะตอด ไม่เราไปได้ อยากโดนกระสุนเข้าคอได้ปะ ไอ้นี่หลบไปได้ เพื่อนไปแตกวงหรือนะ มันหลอนกาวปะเนี่ย มันคนผ้ากูเมากาวหรือเปล่าเฮ้ย ยิงหัวหรือเปล่า เพื่อนกูไปแตกกันหมดเลย อ้าวเหลือตัวเดียวเดียว จะชนะกับเขาได้ไหมเนี่ย อ้าสู้ตายวะ รอบแรก ยอมตายวะ รอบแรกตายไปก่อน มาคบเป็นทีมอ่ะ ตอนนี้ก็ยอมเขาไปก่อนครับว่า อ่ะ ไป ไอ้ปืนอันนี้ก็ได้วะ อ๋อ ไอ้คนภาคมึงเงียบดิ ทำไมอ่ะฮะ กูไม่เงียบเลยทำไม เงียบเงียบหน่อยคนดูเขาจะดูกูอยู่เนี่ย ได้ได้ กระโดด เมื่อกี้แล้วเราก็กลับมาอยู่เหมือนเดิม ตัดแก้ไปกินตับตับ ตอนเย็นไปนอนกลางคืน
ไอ้ดำดำแม่
หล่อขึ้นบักเลยกู อ้าวมาแล้วโมโคน้อยโอ้โหมันลุดหัวกูเลย มันลุดหัวกูเลยนี่ ลุดหัวกูเลยเลย ลุดหัวเลยนี่ คือเมื่อกี้ถ้าผมไม่โดดลงมาผมก็ไม่แตกนะครับถ้าผมอยู่ข้างบนเนี่ยมันไม่ลูดหัวหรอก มันลูดหัวเลยอ่ะแม่งเอ้ย ระหว่างก็รอครับ อ่าแล้วครับจังหวะนี้จะรอดไหมครับ โมโคครับอ่าแล้วครับโมโคโอ้โห รอดไป อ่าดูดีครับจะรอดไหมครับสองต่อสองครับเอาครับยิงไปครับโอ้โหดูดของก่อนครับโอ้โหนี่ครับยิงโอ้โหหัวแตกครับร้อยสามสิบเจ็ดโอ้โหยังโหดเลยครับ โอ้ย ร้อยจะท่าให้เขาทำไมเนี่ย โอ้ยหอมสุดๆคนภาคเป็นอะไรเนี่ยคุณถามดิ เป็นอะไร แค่ร้อนกัน นึกว่าตัวมันเป็นผีปอบ พูดว่าแล้วหืม วิลลี่กุด เยี่ยมเปีย เอาเลี้ยทอมสันต้องมาแล้วล่ะ มาแล้วทอมสันกู
เอาลูกเจ้า
พูดเหี้ยอะไรวะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันกรอกน้ำให้แม่หรือมันล้างถ้วยให้มันวะหรือว่ามันหลอนกาวเองวะ จะปิดลำโพงนี่ไหมเนี่ยฮะ จะพูดอีกนานกันไหมเอา จะเอามาทำไมทำไมเนี่ย
บ้านเลย
เอามาก็ได้อะเอาไปปืนยิงไก่อะเอาเอาก็เป็นแบบนี้ ลูกกระสุนก็ไม่มีด้วยนะ เพื่อนกูใส่เดียวกูก็ใส่ดิครับ ใส่เลยไม่ถึงใส่ก๋วยเตี๋ยวก็ไปแล้วมึงก็ใส่กัญชาด้วย ว้าวมันสดชื่น เอาละไม่นาง ร่างหัวกัญชากูมาแล้ว ซ้ำอีกหลงซ้ำ ขอโทษ ปั๊มยาก่อนละครับจังหวะนี้ก็เจ็บจากบ่า หลังก็มาวะ มานะ มันอยู่ข้างหลัง
เดี๋ยว
เพื่อนไม่นางหมวกหมวกกันน็อก
เปิดใหม่เลยเลยสัก
ไม่จุกกันเลยวะ ใจก็นางใจ
กูที่เงินเลยนะ
เจ๊ส้มตำเนี่ย
นี่มันอยู่ตรงนี้
น้ำตากูจะไหล
โอ๊ย
เกือบแตกไป ไอ้บัวกูก็ไม่มีด้วยมั้ย ไอ้ย่ากล่องยาก็ไม่มี ล่อยิงแม่งข้างบนเลย คือถ้ามีกล่องยาเออรอดอยู่แต่อันนี้แม่งไม่มี เอาแล้วครับจังหวะนี้หัวหมวกกันน็อก
เรฟ เรฟ
อยู่วิ่งใส่มาครับ เอาแล้วครับผมรอครับ โอ้ มีการมา
หายเลย
เฮ้ยคนบ้าเงียบเงียบดิ
ตอนนี้มันเลิกกันนะ
เอา ดูดน้ำปัญจาอยู่
สองตัว
ไอ้จัด
เห็นนะ
ไม่แบ่งกูหน่อยวะ
เป็นแบบน่ารักนะอ่ะหมาออกมาก็ดีที่นี่พี่ไก่
แบ่งกูหน่อยดิ ได้ได้เลยนิดหนึ่ง ปักกว่าไปเลย
น้ำอยู่นี่ไอเต็ม
ขอโทษ
แม่ใจเป็นป้าเออ
แม่ง ทำประโยชน์อะไรเนี่ยหื
แม่ใจถึงแล้วเออ
คนพัก ตกลงมึงหื่นหรือว่ามึงเป็น เป็นโรคหื่นจริงนะเนี่ย
โอ้ไอติม
เงียบๆหน่อยดิ
เ
เอาต่อ
พื่อน
เงียบเฉย กูเลิกจากขังเลยไม่มีแต่กูได้ คราวนี้กูจะไม่แตก กูแตกมา
เพปเตอร์ตรงนี้
เจ็บดักไม้กับรอเลย
ไปไป
ปืนอะไรอ่ะไม่ใช่ปืนนี่หว่า กันจ่าเห็ดเห็ดกันเมานี่หว่าไอ้
ใจ ไปมา
ที่ขาวว่าเขาเอาไปทำผัดทุย
มันแดดลูกชิ้นแล้วนะ
เอายิงไปก่อน โอ้เบือนรัด เอาเหลวกู อย่าเพิ่ง โอ้โหมันยังทำเลย ซ้ำตลอดเลย ว่า อะไรก็มีแต่ซ้ำจังวะ มันเตือนเลย
เป็นหนึ่งเก๊
ทำไมวะ ดี สวยพี่ละกุด เฮ้ยอันนี้มันบวกรูปไฟนี่ เอาแล้วครับ เอาแล้วครับปั๊มยาแล้วครับนางโมโคครับเอายิงดิโมโคเดี๋ยวตัวสุดท้ายยิงดิ สู่หัวแตก
คนมันเก่งนะครับ
หัวแตก ทีเดียวล่อซะหัวแตก อือหัวแตกหมอไม่รับเจ็บนะจ๊ะ ยังไงไม่นะคะด้วยทุพูดตอนไหนมา เอาเลยล่ะวันนี้
เต็มเน็ตแล้ว
พูดอะไรวะนะ กูอยากรู้อย่างเดียวคือมันเกาะออกน้ำให้แม่หรือมันล้างจานให้แม่เนี่ย ไอ้เหี้ยคนภาคเป็นอะไร
มาเลย
หลอนกาวเนี่ย โอ้โหกินไปกระท่อมปะเนี่ย กินไปกระท่อมกันหรือเปล่านี่ ทำไมรู้สึก
เพื่อนได้ดูวะ
วิ่งเด๋อเลยนะ มีใบกระท่อมออกมาแล้ว ถูกกฎหมายแล้วเนาะ ไม่รู้จะถึงไหมนะ โยนขึ้นไปก่อนดิ เอาไปเช็คโอ้โหไม่ขึ้น มันหลบอยู่มุมไหนของมันวะอยากรู้
First blood.
ถ้ากระโดดขึ้นไปกูก็เตะ นั่นกูยังไม่กระโดดขึ้นไปแล้วกัน หรือว่ามันโดดลงมาแล้วยังไม่โดดลงมามั้ง กิดระเบิด วิ่งล่าเลยครับ คิดว่าช่วยเพื่อนอยู่ข้างล่างนี่แหละ เอา หายไปไหนแล้ว
Double kill.
หายไปไหนเนี่ยนี่
เรายิงรัวๆแล้วไปไปไปเลยไปบุกมันเลยเรายิงรัวๆมันแล้ว
อุ้ย เพี้ยนโอ้โห จะแตกตายก่อนวันนี้ เอาแล้วเพื่อนกูโอ้โห
Double kill.
ไม่เหลือ อืม ไอ้นี่แกรอดไป ข้างเธอไปแกตาย อืม อืม ใช้ปืนอยู่อีปีดิก็คิดอยู่ นั่งคิดนอนคิด ยกเว้นสองกระบอกจะเอาบอกไหนด้วยอยู่อีพี อันนี้แล้วกัน ยู เอ็ม พี อ่ะ เอาเพิ่มหน่อยพอดีเงินมันเหลืออย่างน้อยก็ตาสุดท้าย กดติดตามได้จีบฝากบอกด้วยกัน กูเตี้ยเลย อ้าวแล้วสาวน้อยมอยสวย จะปิดคิวกูเว้ย กูตาย ไอ้แบบเกือบแตก
First blood.
โอ้เพื่อนแม่งรีบใช้เลยนะปืนนี้ เปิดแม่งลำโพงแทบจะแตก เอาแล้วเมื่อกี้ได้ยินเสียงปืนมันจากทางนี้ เอาแล้วเพื่อนกู แล้วก็พุ่งขมับก็จับตูดจ้ะ โอ้แม่นางเสื้อแดง แม่นางเสื้อแดงลายเป็ดเป็ด เอาละสามตัว สู้ไหวไหมเพื่อน
Double kill.
ไหวก็ต้องไหวดิเพื่อน มาพวกเรา ไหววะ สกัดเอาไว้อย่าให้มันเข้าวง ได้เพื่อน เฮ้ยหัวแล้วนะหัวร้อยสี่นะ อ้าวดาว ดาวดาว up and down up and down อันน่าจะชั่ว
Double kill.
บายบายลาก่อน แตกบติ โอ้ร่างกายมันโอ้ ใช่ ไอ้เหี้ย มันไหลไปได้ไงวะ เหี้ยงงอยู่ เหี้ย โคตรงงเลยเมื่อกี้ หลอนกาวอยู่อะ ฆ่าได้กี่คิว ตายเยอะสุดเลยนะเนี่ย หกคิว ร่างกายมันอยากปะเถอะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเป็นเพียงเท่านี้นะสำ เออ คลิปตอนเช้าใครยังไม่ได้ดูก็ไปเข้าไปดูได้นะครับกดมุมตัวไอด้านขวานะครับ โอเคก่อนจบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับส่วนคลิปนี้ก็จะเป็นเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบาย โชคดีล่ะ บ๊ายบาย